สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานเกษตรอำเภอศรีสวัสดิ์ จัดเวทีถอดบทเรียน ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน สดปช สำนักงานเกษตรอำเภอศรีสวัสดิ์ จัดเวทีให้สมาชิก สดปช ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ความสำเร็จในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน สดปช ในการขยายผลการใช้ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิต รวมทั้งปัญหาอุปสรรคที่พบ ร่วมวางแผนและหาแนวทางแก้ไขปัญหาอุปสรรค เพื่อการขยายผลการใช้ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิตไปสู่ชุมชนให้กว้างขวางมากขึ้น โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน สำนักงานเกษตรอำเภอศรีสวัสดิ์ ได้ดำเนินการจัดประชุมชี้แจง โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ให้กับครูและผู้ปกครอง พร้อมทั้งสำรวจความต้องการ รับการสนับสนุนและถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตร เพื่อมุ่งเน้นกระบวนการมีส่วนร่วมให้ครู นักเรียน และผู้ปกครอง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ทำการเกษตรแบบผสมผสาน พัฒนาโรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตร สามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในครัวเรือน และขยายผลไปสู่ชุมชน จัดกระบวนการเรียนรู้แก่เกษตรกร เพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน สจช สำนักงานเกษตรอำเภอศรีสวัสดิ์ ได้ดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้แก่เกษตรกรด้านการจัดการศัตรูพืช โดยหัวข้อในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ได้มาจากการเสนอความต้องการของกลุ่มเกษตรกร สภาพปัญหา และชนิดของศัตรูพืชในพื้นที่ เพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน สจช ให้เป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต รวมทั้งการให้บริการทางการเกษตร และเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในพื้นที่ จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้นำครั้งที่สาม สำนักงานเกษตรอำเภอศรีสวัสดิ์ ได้ดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้นำครั้งที่สาม โดยได้นำเกษตรกรกลุ่มเกษตรอินทรีย์เขาโจดจำนวน สามสิบ ราย เดินทางไปศึกษาดูงาน ณ ศูนย์การเรียนรู้และฝึกอาชีพ ชุมชนบ้านสวนสำเนียงไพร ตำบลสมเด็จเจริญ อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายวุฒิชัยแก้วดอนไพร เป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อ การทำเกษตรผสมผสานตามศาสตร์พระราชา การทำการตลาด และการแปรรูป รวมไปถึงการสาธิตวิธีการเผาถ่านไบโอชาร์ โดยให้เกษตรกรได้มีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ประชุมเชื่อมโยงการดำเนินงาน คณะกรรมการเครือข่ายสพกและแปลงใหญ่ สำนักงานเกษตรอำเภอศรีสวัสดิ์ ได้ดำเนินการจัดประชุมเชื่อมโยงการดำเนินงาน คณะกรรมการเครือข่ายสภกและแปลงใหญ่ เพื่อให้คณะกรรมการได้ร่วมกันวิเคราะห์และวางแผนการดำเนินงาน พร้อมทั้งติดตามผลการดำเนินงานในโครงการต่างๆ ของสภกเครือข่ายและแปลงใหญ่ สรุปผลการเบิกจ่ายงบประมาณ โครงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับจัดสรรจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เบิกจ่ายแล้วจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท คงเหลือ ศูนย์ บาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์